เอาละครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ Bigmass gamer นะครับ วันนี้เราครับจะมาจัดเซต Yan นะครับผม ซึ่งตัวละคร Yan นะครับเป็นตัวละครที่ offlane ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ป่าค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาบอกนะครับว่าเซตป่าเซต off แล้วก็เซตที่มันมีเกราะขึ้นมาหน่อยนะครับ มีตัวหนาขึ้นมาหน่อยนะครับผม เริ่มจากป่าเลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้จะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่มีคนมาคอมเมนต์ว่าให้ผมมาจัดเซต Yan ให้ดูหน่อยนะครับ มีคนมาขอดูแบบพวกพลังแฝงครับและ rune นะฮะวันนี้เราจะบอกหมดเลยนะครับว่าเซต Yan ตำแหน่งฟาร์มแล้วก็ตำแหน่ง off แล้วก็ตำแหน่งที่ off แล้วก็มีเกราะขึ้นมาหน่อยนะครับ ใครอยากจะเล่นง่ายๆ ก็จะเป็นเซตนี้ แต่ว่าผมจะเริ่มจากเซตฟาร์มก่อนนะครับ Yan ผมจะใช้เป็นดาบแดงนะครับผม แล้วก็ขึ้นมาเป็นรองเท้าลด cooldown ต่อมาจะเป็นขึ้นมาเป็นเจาะเกราะเล็กก่อน พอเราได้เจาะเกราะเล็กแล้วก็เป็นคีแล้วก็จากที่เราได้คีเราได้คีปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนจากรองเท้าลด cooldown เป็นรองเท้าลดสถานะ พอเราได้รองเท้าเปลี่ยนเปลี่ยนรองเท้าปุ๊บเราได้คีเสร็จเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ขึ้นเป็นอันนี้เลยครับผม Broken Spear ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามนะครับไม่มีไม่มีตัวหนาเยอะแล้วก็ขึ้นเป็น Broken Spear เลยนะครับ อันนี้ก็จะคุ้มกว่า ถ้าเกิดว่าตัวฝั่งตรงข้ามนะครับมีแท้งสองสองคนอย่างเช่นเรายืนเรียนเจอกับทาร่าอะไรประมาณนี้ครับ เราก็จะใช้เป็นนี่เลยครับมูรามุสะเปลี่ยนเป็นมูรามุสะแต่ว่าส่วนมากนะครับ late game เราจะใช้เป็นตัวนี้กัน Broken Spear แล้วก็ต่อมาจะเป็นเอ่อเฟลทูธดาบแดงเราสีแดงแรงฤทธิ์แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเคียวนะครับ การตายนะฮะถ้าเกิดว่าคำถามว่าทำไมไม่ออกเป็นขวานล่ะ ใช่ไหมมันก็น่าจะยืนได้นานขึ้นอึดขึ้น ขวานก็ดีครับ แต่ว่าอ่าถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นแบบ burst damage ทีเดียวตายนะครับ เราก็คือคือถ้าอยากเออถ้าเกิดว่าในเกมนั้นน่ะมันเล่นยากเกินไปนะครับ ดาบแดงเราเล่นยากเราดาบแดงเราเล่นยากเราก็เปลี่ยนเป็นเนี่ยฮะเปลี่ยนเป็นขวานเลยก็ได้ แต่ก็เซตเดิมนะ แต่อ๋อมันก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับ เพิ่มเลือดประมาณประมาณสักสองพันนะฮะแต่ก็จะหนาขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าบอกไว้เลยว่าตัว Yan นะครับ เราเราเล่นเปิดทีหลังเพื่อนนะครับ เราอย่าไปเปิดก่อนนะฮะถ้าเปิดก่อนนี่เราเสียเลยนะก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้า late game นะฮะตั้งประมาณนี้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นเอ่อ rune พลังแฝง พลังแฝงเราใช้เป็น เนี่ยครับ Devil Awakening เซตประมาณนี้นะฮะ rune พลังแฝงเนาะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ rune rune เราจะใช้เป็น rune critical เพราะว่าผมเอาดาบฟ้าเอ้ยผมเอาดาบ critical มาใช่ไหม rune ก็ต้องห้อยเป็น critical อยู่แล้วนะครับผมก็จะผมก็จะใช้เป็นอ่า Rampage หกชิ้นนะครับผมแล้วก็ Rage สี่นะครับแล้วก็ Assassinate สิบเลยนะครับผมแล้วก็ Dragon Call สิบนะครับเอ่อ stat ที่ได้ stat ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมต่อมาไปอย่างเร็วเลยนะครับต่อมาเป็นเอ่อตำแหน่งของ offlane mid lane นะครับผมไอเทมที่ใช้นะครับก็จะเป็นขึ้นเป็นในส่วนของรองเท้าลด cooldown เลยนะครับผมพอเราได้รองเท้าลด cooldown ปุ๊บเรามาเอ่อเอาของจอกอเล็กจอกอเล็กปุ๊บเราได้เรามาต่อเป็นของดาว critical มันคล้ายๆกับไอเซตของฟาร์มใช่ไหมเพราะเซตเซตฟาร์มผมก็ตั้งเป็น critical นะฮะพอเราได้ critical แล้วนะฮะปุ๊บสิ่งที่ทำต่อก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เจาะเกาะเล็กตรงเนี้ยเป็น Broken Spear ปั้งเข้าไปเปลี่ยนเข้าไปปุ๊บเราได้ Broken Spear แล้วต่อมาชิ้นต่อมาก็คือ Oni Arm ซึ่งจะทำ damage เอ่อซึ่งจะทำให้แบบ skill damage เราแรงขึ้นพอเราได้ Oni Arm ปุ๊บเรามาเปลี่ยนครับเรามาเปลี่ยนรองเท้านะครับเป็นรองเท้าลด cooldown เอ้ยรองเท้าลดลดสถานะจากนั้นเราค่อยไล่ไล่ซื้อเลยนะครับผมเอ่อเฟเรทูธแล้วก็ในส่วนของเคียวนะครับการตายผมก็ใช้เซตนี้เล่นตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเล่น offlane หรือว่ายืนชนกับตัวแบบหนาๆอะไรต่างๆนะครับผมจะใช้เซตนี้ละลายหมดเลยส่วนพลังแฝงใช้อันเดียวกันเลยนะครับผมกับไอที่ฟาร์มนะครับเป็น Devil Awakening นะครับผม rune เหมือนกัน rune เหมือนกันกับของฟาร์มนะฮะต่อมาก็จะเป็นหยาน off off แต่ว่าหนาขึ้นมาหน่อยเราอาจจะเจอกับพวกเอ่อเจอตัวจับหรือว่าตัวที่มันแก้ทางเราได้อย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็นเซตนี้เพื่อที่จะเล่นได้นานขึ้นแล้วก็ช่วยเพื่อนช่วยอะไรนะครับในการค้ำไฟนานๆฮะก็จะเซตประมาณนี้หรือว่าใครที่ยังแบบว่ายังยังไม่ค่อยช่ำหรือว่าเป็นพวกที่มือใหม่อยู่หรืออาจจะแบบเอ้ยพี่ผมผมเล่นเซต damage ล้วนมันตายมันบางมากเลยฮะก็จะเป็นเซตนี้เลยที่มีเกาะขึ้นมาหน่อยนะครับผมถึกขึ้นมาหน่อยเล่นง่ายขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นไอเทมแรกนะครับเราก็จะเป็นเจาะเกาะเล็กกันมาก่อนต่อมาก็จะเป็นรถรองเท้าลด cooldown แล้วก็เป็นเนี่ยในส่วนของดาบฟ้านะครับผมพอเราได้ดาบลดความเสียหายเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้เราเปลี่ยนจากจอกอเล็กเป็น Broken Spear ทำไมผมถึงเป็น Broken Spear ใช่ไหมฮะทำไมถึงไม่เป็นมูรามูสะเพราะว่า เพราะว่าเราใส่ rune เจาะเกราะร้อยไง อันเซตนี้เราใส่ rune เจาะเกราะร้อยครับ มุรามุสะเราก็เลยไม่จำเป็น เราก็จะไปเน้นเจาะเกราะเป็นหน่วยเลยนะครับผม late game late game เลยนะฮะ ปึ๊บ พอได้สามชิ้นนี้แล้ว เราก็จะใส่เป็นสะท้อนนะฮะ ตรงนี้เข้ามา ถ้าเกิดว่าทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ เล่นฟาร์มเป็นตัวเวทนะครับ เป็นตัวเวทนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น เนี่ย มาเลยครับผม เป็นไกอัส standard นะครับขึ้นมา แล้วก็ต่อมาก็จะก็จะเป็นเป็นโอมิอาร์มทำ damage skill damage เรานะครับทำให้มันแรงขึ้นนะครับ ในการปาดในการใช้ skill อะไรต่างๆนะครับโอมิอาร์มจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะฮะในการทำ damage skill นะฮะ ต่อมาขาดไม่ได้เลยนะครับเคียว หรือว่าใครอยากจะอ่าเฮ้ยพี่ ผมยืนได้ ผมมั่นใจในตัวเองว่าผมจะไม่ตายใช่ไหมครับ เอาไปเลยครับเฟรทูธจบทุกอย่างเซตนี้ แรงเหมือนกันไม่คีแต่ว่าเน้นเจาะเกราะเน้น damage ล้วนๆไม่เน้นคีเลยนะฮะ บอกเลยว่าตายครับ เจอแบบนี้ แต่ว่าชัวร์เพื่อความชัวร์นิดหนึ่งนะครับ เราก็ใช้เป็นเคียว แค่นี้ก็ก็แรงแล้วนะครับผม เพราะว่ามันจะมีโบเคสเปียร์แล้วก็โอมิอาร์มที่เข้ามาพยุง skill เราให้ให้เราแรงแล้วก็หนาด้วยนะฮะเนี่ยเสริมความหนาก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อมาพลังแฝงเหมือนกันนะครับผม Devil Awakening เหมือนกัน แล้ว rune นะครับ rune หยานตัวนี้ครับ เราจะใช้เป็น rune เจาะเกราะร้อยหมดเลยนะฮะ สรุปแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเล่นสายไหนก็บอกกันด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมผมเล่นสาย critical เพราะว่ามันแรงด้วยแล้วก็มี damage ด้วย damage ทั้งคี damage ทั้งจาก damage ที่โจมตีปกติมันแรงมันคีมันแบบว่าระเบิดระเบ้อพลังโจมตีมันนะอันนี้ผมชอบนะ แต่ว่าสายนี้ก็จะขอแบบว่า ขอเข้าจังหวะที่สองเข้าจังหวะที่สองนะครับ ถ้าเข้าจังหวะแรกนี่ตายนะฮะลำได้แค่กระบวนท่าเดียวก็คือจบเลยบางมาก โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับว่ามันมันจะเป็นยังไง แต่ผมทำคลิปไว้แล้วลง YouTube ไว้แล้วนะครับว่า Yan เซต critical เนี่ยมันเล่นได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสายฟาร์มแล้วกัน อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นหยานฟาร์มเซตเซต damage ประมาณนี้เลยโซโล่ไปเลยครับโซโล่ไปเลยหยานฟาร์มครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอยืมไปใช้หน่อยนะครับพี่ อ๋อได้เลยครับผมได้เลยครับ ตามสบายเลยครับผม อ้าวแบบนี้ มันท้าทายซะเหลือเกิน มาเริ่มกันเลยครับผม อัพ skill หนึ่งก่อนเลยนะฮะ อืม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ยากไม่ยากครับเกมนี้ไม่ยาก เป็นเกมแรกของวันด้วยนะฮะ เป็นเกมแรกของวันนี้ด้วยนะ
What do they know of an artist's struggle?
อือฮึ
They know of an artist's struggle.
รอรอเลยรอเลย
Impasto!
อ๋อไปลงใช้ skill หนึ่งก่อน มันมันมี skill สี่แล้ว
The ecstasy must have that illustrated.
ฟ้าฟ้า อืม เกือบไปแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายนะนั่นนะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราค่อยเล่นนะฮะ เดี๋ยวให้เราเลเวลสักสี่
These are fine paints.
ก็น่าจะเล่นได้ง่ายอยู่ อุ้ยตาย โอ้โห ไม่โดน
These are fine paints.
ไปอ่ะ เอ้า ไปเผลอใช้อ่ะ ไป ผมก็นึกว่าผมกด skill สองไปแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมก็นึกว่าผมกดตีธรรมดาไปแล้วอ่ะ ผมก็เลยใช้ skill หนึ่งปาด จริงๆมันยังไม่ตีอยู่หรอเนี่ย เอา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 อย่านะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ เอลสูก็ยิงไม่โดนแน่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
น่ะ แล้วทำไมไม่เอามันล่ะ ไม่ stun เมื่อกี้ ปล่อยมันเดินผ่านได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเป็นใช้ ulti แล้วอะ เพราะเหมือนว่าการ์ดจอจะไม่
Ultimate. Shut down.
ซิลซิลไหลซิลไหล
An enemy
สวัสดีครับ ปั้ง
You have defeated an enemy.
เรียบร้อยครับ
Kill.
กะจังหวะที่มังกรมันยกขึ้นนะ
Destroyed a tower.
เมื่อกี้เกือบเข้าไปแล้ว ถ้าไม่ดูดีๆอะ
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
อ่ะ พอเราได้ critical ครับเราค่อยสลับนะครับ แต่ถ้าเกมนี้มันไม่มีตัวสตันเยอะเราก็ไม่ต้องเราเราก็ไม่ต้องสลับก็ได้ ทำไมมันไม่ไหลมันมันไม่ชิ่งอ่ะ มันไม่ชิ่งเลยนะไอ้ผมกดย้ำๆตรงเนี้ย มันไม่มันไม่ชิ่งตุ๊กตาไปเลยอ่ะ โอ้โห ไม่งั้นนี่ตายหมดเลยนะ
These are fine paints.
An enemy has been defeated.
พระเจ้า เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน เปิดก่อนได้ปุด เปิดก่อนได้โอ้ เดี๋ยวก่อนสตันเยอะอยู่นะ ให้เมียเก็บเลือดเอานะฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
Of an artist's struggle.
สลับ ให้มันตายตรงนั้นแหละดูแลว
An ally has been defeated.
เข้าไปเราก็เราก็จะตายเพิ่มอีก
To paint more is to see.
สุดยอด
แต่เซตแบบนี้ใช่ว่ามันจะเล่นง่ายซะทีเดียวนะฮะมันมีความบางของมันอยู่ มันบางมากเลยนะฮะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Onslaught.
Ecstasy must have that illustrated.
ไม่ต้องเปิดอันติก็ได้ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว โหเราโคตรรวยอ่ะตอนนี้ รวยมากอะเป็นสุลต่านแล้วตอนนี้ รอก่อนนะรอก่อนนะ ไปทำบนก่อน
Now, the others must be creating art on Blue Mountain.
ยี่สิบห้าวิเราปล่อยดาร์กกลางเลยนะ อันนี้สูตรยืมมา
An ally has been defeated.
สูตรปล่อยยักษ์ปล่อยดาร์กยืมมา บวกกันอีกแล้ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวิปล่อย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
A painting is like a window
บวกกันไม่รอเลยอ่ะ
Defeated.
into the painter's mind.
บวกกันบ่อยเหลือเกินนะเราเนี่ย
Onslaught. Double kill. Triple kill.
Watch
ถามจริงมันก็แรงอยู่นะ
as I depict everything.
damage ที่มันออกมาคือมันแรงมหาศาลนะ
Your team has destroyed a tower.
เมกาไหมอะไม่น่าจะเมกานะ
Your team has destroyed a tower.
น่าจะได้แค่ quad kill อะดูแล้ว
Your team has destroyed
อันนี้คือเล่นให้ดูสดๆเลยนะ เซตที่ผมตั้งไว้ฮะ
Your team Has destroyed a
โอ้ยติดติด แต่ถามจริงมันก็ มันก็นั่นอยู่นะฮะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเอาสามทางก่อนเดี๋ยวค่อยจบ มันยังจบง่ายเกินไป ยังไม่สะใจ สามทางก่อนก็ได้
An ally has been defeated.
ไม่ไหว มันไปแล้ว ค่อยๆเล่นไปก่อน ค่อยๆเล่นไปก่อน ไม่รีบอะ เล่นYanต้องเล่นจังหวะที่สองนะฮะ เล่นจังหวะแรกไม่ได้
An ally has been defeated. Enemy double kill.
นะ <laughs> ติดติด เออเราน่าจะโดนอันติของโอเมน โดนจับอันติสกิลสามของโอเมน ออกไปไม่ได้เลย ยังไม่ใช้กันติเลยอะ ว่าจะ เออ ไล่ไล่ stack ไล่ stack สักสอง stack ก่อน แต่บางจริงฮะ บางมาก ใช่ไหม เนี่ย อันนี้สองพันเกือบสามพัน อันนี้สองพัน อันนี้สองพัน เนี่ยจบแล้ว บางไหม บาง แต่แรง อันนั้นอ่ะ <clears throat> มันคนมันอยู่เยอะ เราต้อง เราต้องแบบว่า เราต้องเล่นชิ่งนิดหนึ่งนะ หรือไม่ถ้า ถ้างั้นก็เอาเคียวให้ได้อะ ให้ได้เคียวก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นนัวกลางไฟเอา ถ้าไม่งั้นนี่ ก็มีแต่จะตายฮะ เข้าไปในวงไฟ เพื่อนเล่นแล้ว เพื่อนเล่นแล้ว ไปสิครับ รออะไรฮะ
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
มัน <laughs> เห็นไหม มันไม่ตาย มันไม่ตาย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ ของเราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไหวหรือเปล่า ไม่น่าจะไหวนะ เอลสู ดู เอลสูเอ้ย ไม่ไหวหรอก ก็ตายฟรี นั่นไง เดินเหมือนรู้อ่ะ ทีมฝั่งตรงข้ามเดินเหมือนรู้เลย แล้วก็ได้ดาร์กไปด้วย นั่นไง เจ็บใจเลยดิ โคตรเจ็บใจอ่ะ เอลสู บอกเลย เอาเพื่อนเราก็ตายหมดเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต้องทำให้ดีๆนะเว้ย ต้องทำดีๆนะเว้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Been defeated. You have defeated an enemy.
ตายไปซะ
Your tower has been destroyed.
เอ้า ทีมเราไปหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย อุ๊ยแรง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 จัดจัด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอ้า
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องล้วง carry ก่อนเดี๋ยวต้องล้วง carry ก่อน
ถูกโจมตี
เอาเอาเลนไหนดีจะเอาเลนไหนดีก่อน
Tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เติมเลือดก่อนนะ
Ultimate.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ฮะกันป้อมไม่ได้เหรอ support โอ้โห <laughs> เฮ้ยตกใจ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถอดแว่น อะไรเนี่ยไอ้คลิปแค่นี้กันป้อมไม่ได้เหรอฮะอุ้ย support อะไรครับเนี่ยโอ้ไม่น่าเลยฮะ ไม่น่าไปให้โอกาสเลยอะโอ้ยเสียดาย <laughs> โอเค ก็สรุปว่าเซตนี้มันเล่นได้และเล่นได้โหดมากนะครับผม แต่เพื่อนเราร่วมทีมก็ต้องโหดตามด้วยนะฮะ ก็สรุปแล้วได้ไอเซตนี้ครับ เล่นได้จริงแล้วก็ damage เยอะมากนะครับผม โอเคสำหรับหยานฟาร์มคลิปด้นสด อันนี้ก็ต้องแบบว่าขอลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝันดี จบ <laughs> ไม่ไม่น่าเลยอ่ะ ไม่น่า ไม่น่า